สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะยินดีต้อนรับทุกท่านบ่ว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศเนาะบ่าวลีก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเฮาอีกคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้อง ก็มาพบพ้อกันในมื้อนี้เนาะเฮากำลังจะออกเดินทางเข้าไปบ้านปางทองเมืองผาอุดมแขวงบ่อแก้ว ก็คือเป็น อ่าบ้านของเอื้อยแวนเนาะ ก็คือเป็นคนเผือกคนดอนนั่นล่ะเนาะ ก็ ในคลิปที่แล้วเนาะเฮาก็ได้ไปแจ้งกับเพิ่นว่า อ่ามีผู้ใหญ่ใจบุญที่จะ สร้างบ้านให้กับเพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็อยากได้ อ่าผู้ใหญ่ใจบุญท่านอื่นสมทบนำหั้นนะ อ่าช่วยกันหลายคนเนาะ ก็เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนำกันนี่แหละ แต่ว่าเฮาก็ลงคลิปไปก็ถือว่า อ่าบ่ ยังบ่มี ยังบ่มีท่านใดที่จะ อ่า ประกอบส่วนเข้ามานำเนาะแต่เพิ่นก็เลยว่าโอเคเพิ่นจะเฮ็ดให้ผู้เดียวเลยหั้นนะเนาะอ่าเฮาก็เลยจะเข้าไปแจ้ง ทางเอื้อยแวนให้เพิ่นรับทราบ แล้วก็เฮาก็จะไปซอกอ่า ให้คนตัดไม้ตัดตอกเกี่ยมปะไว้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ตัดอ่าเป็นไม้เสาไม้อิหยังต่างๆไม้ฝาไม้หยังเนาะ อ่าไปซอกไปหากะเกี่ยมไว้หั้นน่ะ เพราะว่าอ่าการตัดไม้ตัดตอกก็ใช้เวลาพอสมควรเนาะ อ่า ก็ดีใจพ่อแม่พี่น้องที่ว่า อ่าทางเอื้อยแวนจะได้เฮือนใหม่เนาะพอเบิ่งจากเฮือนเก่าเพิ่นก็โอ้โธ่ หลังคาเป็นอิหยังเนาะผุพังไปหมดเนาะ เฮาก็จะไปแปลงคืนใหม่ เนาะอ่าให้เพิ่นพอมีเฮือนอยู่เวลาลมหนาวพัดมาก็บ่ต้องบ่ร่วง ก็จะได้อบอุ่นเนาะถ้าหากว่าเป็นแบบนั้นลมมาก็น่าจะหนาวพ่อแม่พี่น้องเพราะลมมันสอดมันอันนั้นหมดแล้วเด้เป็นฝ้าเป็นหยังเนาะก็ถือว่าโปดก็เพหมดแล้วนะเนาะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปหาทางเอื้อยแวนอ่าไปแจ้งข่าวดีอ่ากับเพิ่นพร้อมๆกันเนาะ โอเคเนาะตอนนี้เราก็เดินทางมาฮอด บ้านปางทองเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ กานี้แหละทางเราจะขึ้นไปหาเฮือนของ อ่าเอื้อยแวนเนาะ อ่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่เฮือนบ่ แต่กี้เราขี่รถกายมา อ่า แนมขึ้นมาคือแต่บ่เห็นเนาะเดี๋ยว เราลองย่างไปเบิ่งก่อนถ้าว่าเห็นเอื้อยเพิ่นอยู่เฮือนหั้นเราจะ ถือผ้าห่มมาให้เพิ่นพร้อมเนาะ พอดีเราเอาผ้าห่มมาอยู่ อยู่เฮือนบ่เนาะโอ้อยู่แท้นะอยู่นำหลานน้อยนะ <laughs> อยู่แท้ เราเห็นแล้วเนาะ ถือผ้าห่มมาให้เพิ่นอันหนึ่ง นี่ ผ้าห่มไปกันหนาวพ่อแม่พี่น้องอย่างดีนะ เพิ่นก็เอาหลานเนาะบ่ได้ไปทางใด เอาหลานน้อย โอ้เป็ดไก่นี่นะ ปล่อยแบบนี้เลยครับ โอ้ จากบ้านเฮามาพี่ก็ ประมาณ ประมาณเกือบเกือบสิบ สิบกิโลเมตรพ่อแม่พี่น้อง ทางมาก็บ่ได้ลำบากทางเป็นทาง ทางดีเลยแหละเพราะว่า ทางเส้นนี้นี่ ทางไปแขวงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือไปตามในรถที่เพิ่นไปนี่ออกอ่าตัวแขวงบ่อแก้วเลย เนาะ ทางเส้นนี้เป็นทาง จากเมือง ไปหาแขวงเนาะ ไปยังมา ไปยังมา
กำลังสิไป ให้
กำลังสิไปให้ <laughs> เนาะโอ้ภูผาป่าเขาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนี่ย วิวทิวทัศน์ธรรมชาติ คักพอสมควรเลยสำหรับ อ่า โอ้มื้อนี้คือมีคนหลายอยู่มื้อนี้ โอ้ <laughs> สบายดี โดย อึบ
อันห้างก็หมด
ปั่นข้าวปั่นข้าวลูก
กำลังกินข้าวโอ้
สวัสดีสบายดี
<laughs> สบายดีโดย
สบายดี
นุก
สบายดีผู้เฒ่า
สบายดี
โดยโดยโอ้มื้อนี้อยู่หลายคนเนาะ
อืม
กินข้าวกับหยังแม่เฒ่า
เอ้กินกับ
เออกิน
มักยังหู
กับมัก
มากกว่าหยังอันนี้
ยาก บ่ฮู้
หามือมือเป็นมันหยัง
มักมอน
มักมวน
มักมอนนะ
บ่เป็นหยังตีมือ
อืมมือมันเจ็บ
เออคือว่าเห็นห้อยบาดอยู่
อืม
เจ็บ
เอามักมอน
มักมอน
อ๋อ กินกินข้าวกับขนมเนาะแม่เฒ่าเนาะ
กินข้าวกับขนม
กินอ่ะ กินบ่
กับขนม
เอาขนมมา
ใจ ใจ
เอาแม่เฒ่า
ใจ
โดย เอาลองกับขนมเบิ่งแซ่บก็ <laughs>
เออเอ็นดึงรังตื้อ
โดย
สะสะ
ไอ้แกเอ็นรังตื้อ
<laughs>
ตั้งก็
มีหยังกินเลยลูกหยังกินเพชรก็มามี
เอ้ยแว่น
เลย
เออเอาอันนี้ก่อนก็ได้เอาเลย
อืม
เอาเลยเป็นอย่างเดียวจกให้ไหม
งานที่การรู้
อืม
มันเป็นแหละ
เอามากันมาคิดอะไรปุ๊บเนี่ย
อืม เด็กน้อยก็บ่มาเนาะสิจ่ายขนมเด้
อืมเล็กน้อยเข้าเงิน
ขอบใจ
เข้าเฮียนน่ะ
อืม
อ๋อ
ใจ
ผู้นี้ที่มันเอื้อยแวนเอาน่ะ
อืม
เอาเลย
กินเนี่ยแม่นละ
ผู้นี้เอาเนาะ
ใจ ต่อ
ลึกไป
อัน
นี่ละ
ย่าง
แน่มาหาเอื้อยแวนนี่
อืม
อืมสุขดี
เออ
เลยอันน่ะ นี่เอื้อยเจ้าแม่นแม่ของเรา
อืมลูกเอ้ย่
บ
ลูกเอื้อย
อืม
อืม
โอ้เดี๋ยวนี้นี่แม่นให้มาอยู่นำเอื้อยแวนนี่ติ
อืม
อืม
ให้เลี้ยงลาได้
มัน จุละ
ให้ให้มาให้เลี้ยงเนาะ
นี่ นี่แม่นไปให้
อืม
ไปให้
อืม
น้ำไม่มีไว้ตั้งสนุกเราก็สนุก
อ๋อ
แน่นางตัง
เอ้ยอย่างนี้ได้อยู่มัน
โดยโดยเอื้อยแวนเจ้ากินข้าวละ
อืม
กินแล้ว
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 อืม
อืม
ก็กินมากันนี่เด้
กินมากกันนะม่อนไข่หั่น
อืม
อืม
อ่าเดี๋ยวคือสิแซ่บเบิ่งลาวกิน
ก็บ่ปันได้
มามีเส้นกินมันกินนั่นนั่นน่ะ
เนาะ
บ่ปันได้
แม่แม่เฒ่าชื่อหยังอันนี้น่ะ
ให้
ให้
มาไง
บ่เจ้าในชื่อหยัง
มาไงมียะ
แออมให้
นางให้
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 นะแม่เฒ่าให้
อืม
อืม
อ๋อเจ้าได้ชื่อหยัง
กันยา
คือกันไง
อ่ากัญญา
อืม
อืม
แล้วเจ้าได้
แม่น
มัน
นางแม่นนาง
นางมัน
มั่นแม่เฒ่ามั่น
แม่น
อืม
อ๋อมื้อนี้พากันมาลิ้นน้ำไอ้แวนเนี่ย
อืม
เออสุขดีสุขดี
นี่น้องเอ้ยแวน
<laughs> อ่า
ไอ้งุดมุติน้ำไม่
ชื่อมันหยังนางน้อยน่ะ
อ้นอ้นฟ้า
ชื่อนางอ้นอ้นฟ้า
ชื่อนางโอน
อืมนางอ้นฟ้า
เออ
นางโอนแม่นก็
อืม
อืม
โอนปลา
อ้นฟ้า
อ้นฟ้า
โอนฟ้า
อืม
อืม
อ๋อ <laughs> คิดว่าโอนปลาซั่น <laughs> อ่า
ไอ้มันละกินดิ
แค่
อันนั้นอีแก่ตัวเองมาอีมือ
เอาอยู่เฮือนนี่เนาะไอ้แวนเนาะเอาหลานอยู่เฮือนนี่แล้วเนาะ
เออ
อืม
เลย
อ๋อ แม่เฮาถือผ้าห่มมาให้เจ้าเด้มันสิเข้าหนาวแล้ว
เป็นเป็น
อืม มื้อหนึ่งเด็กน้อยมาใหญ่เด็กน้อยขนมนี่นะ อันนี้ผ้าห่ม
เลย
โดยโดย อะ
สุขดี
เอาไว้โฮมยามหนาวแล้ว
ใจ <laughs> ขอบใจ
<laughs> โดยโดย
ขอบใจ
เอาป้าไว้ทางหลังกันก่อนก็ได้
เออน้ำไม่
<laughs>
นี่ก็
ลูกนี่มีแห้งเนอลูกเนอ
โดยโดย อันแม่เฒ่า อันผัวเจ้าบ่อยู่อ่ะ
บ่พวกมันตาย
มาโพมไต
อ้าวบ่แม่นผัวอันทางอันนี้
เออเออนั่นมันน้องน้องไส้
เออ พวกนั้น
น้องชายติ
บ่อยู่
บ่อยู่มัน
อืม
มันบ่อยู่นะไป
ไปเมื่อกี้น่ะไป
มันไป
สวน
สวน
เมื่อกี้มันไปส้น
โอ้ไปสวนแล้ว
อืมมันไปสวน
เฮ็ดสวนอืมเฮ็ดผัก
ยามนั้นเด้อก็ท่าอายก็อายบ่มาน่ะ
น่ะ
อืม
อันนั้นนี่มื้อนี้อันเฮามาแจ้งข่าวดีกับเจ้าเฮาสิมาแปลงเรือนใหม่ให้เจ้านะ
อืมอืม
เออสุขดี
เอาบ่เรือนใหม่
เอาเงินใหม่แหละ
เอา
เนาะ
อืม
<laughs> เดี๋ยวนี้อันมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นว่าอยากแปลงเรือนใหม่ให้เจ้า
อืมสุขดี
เบิ่งเสาเสานี่เสายังดีอยู่เนาะเสาเนาะ
อ่า
ถ้าตัวใดดีเฮาก็เอาเสาเก่านี่ แล้วก็อันสังกะสีเอาเอาไม้เหลี่ยมมาใส่แล้วก็สังกะสีมาใส่
โดย
เนาะ
อืม
อืม แต่เดี๋ยวนี้เฮาสิไปซอกสร้างก่อน
โดย
อยู่บ้านเฮาก็มีที่คนสร้างเฮ็ด
สร้างเออ
มีอยู่เนาะ
สั่งเอออืมก็มี
เขาก็สร้าง
อืม ให้เพิ่นมาแปลงให้แล้วก็เอา เงินจักเล็กจักน้อยให้เพิ่นเป็นค่าอันเหือค่าแรงเพิ่นนั่นแหละ
อ่ามันก็ยักแพงนั่นแหละ
อยากแพงอ่ะ
อืมแพงโอ้มันจ้างเขาปลูกนะ
เนาะ
แพงแค่ว่า
จ้างนักตี สิบสองล้านเนาะ
อ๋อตั้งเงินน้อยส่ำนี้ได้
จากนั้นแพงคือกันกับแพง
<laughs> แน่เฮาก็เสามันยังดีเด้เฮาก็มีแต่เปลี่ยนหลังคากับเปลี่ยนอันนี้ได้โอ้แปลงฝาไม้ใส่
อืม
นะ
สุขดี
น้อยแว่เนาะ
พัฒนาเด้ออยากลง
แน่เพราะว่า อันน่ะฝากันมันเก่าแล้ว
ก็ที่
เฮาเฮาซื้ออันใหม่มาแล้วก็สานใส่ใหม่
อืมโดย
เนาะ อืม
อันพัฒนาอยากเอาอันเบื่อเจ้าอันน่ะ
เนาะบ่เดี๋ยวเฮาจดเป้านี่
จดไว้ใส่ก็ได้
อืม บ่จด
ออมก็มันติดติดก็อย่างได้มา
ที่บ่กินอม
มิสกอนไหม
อันนี้ตู้อันนี้ก็
ยืดตาตังกอโก้ยอมแต่ตำมกุ
กลาด
หนูกินนั่นหม้อ
ไอ้แว่น
ฮะ
นั่น
อันผ้าห่มหันแม่นเงินของแม่ อ่าแม่โรสกับแม่มาลินแล้วก็ปูมาปูลีมา เพิ่นส่งเงินมาให้เฮาซื้อไว้ไปแจกยายคนหลายๆคนแล้วก็เฮาหันจับมาให้เจ้าผืนหนึ่งนะ
โดย โดย
อืม
อืม ยังยังหลายผืนอยู่แต่ว่าเฮาก็ไปให้หลายคน
อืมโดย
นะเฮาจับมาให้ผืนหนึ่ง
โดย
แล้วก็เฮาก็สิมาแจ้งเจ้าว่าเฮาสิมาแปลงเรือนให้เจ้าคืน
แต่ยามไม่เบิ่นได้
เนาะ
โดย
แปลงเรือนไหมพอมันหนาวแล้วเนี่ยจะนี่ลมพัดมามันสอดมันอันนั้นเข้ามาหนาว
อืม มา
อืม
สุขดีสุขดี
ลม
เมื่อกี้มีร้านนึงไปนึง
อยู่ใส่จดจดไปว่าได้เบอร์น่ะ
เนอะ
นั่นไม่ได้
เฮาจดไว้นี่เด้อเบิ่ง
ใส่
เดินนี่ไปลัง
กันได้ก็ได้
ร้าน
เบิ่งอันญาตอนหน้าเด้อ
เออ
เบิ่งถ่านไฟโอ้ยังมีไฟได้นี่
นี่ตั้งนี่ลูก
เดี๋ยวกันนะ
นี่ตั้งอันนี้นะ
บ่เอาอันจดเบอร์โทรให้
มันนั่งป้อมอีก
เออมา
จับเอาอันเบิ่งอันดี
เนี่ยติ้วเอาโม่
โดยโดย
เอาน้ำลอย
เฮาจดไว้นี่แล้วก็บอกพ่อเฒ่าโทรหาเฮาก็ได้
นี่ก็ก็ซ่อมแบบนี้
เออเออเออ
เลิกไกลเลย
โดย
Nó là cái em có nó thì cái sâm
จับเบิ่ง อัน
nắc ơ nó được
อัน ดีทัน
มีเหรอก็ซ่อมเอา
việc nó cái lăng mà cái sâm nha ơ nó plak cái sâm anh
มัน ต้ม เรียนบักเต็ก
một một nhà gia em
ตึกตึก เนี่ยก็คนเอ็ด โล่ง
อายเบิ่งอันทันอันดี
โล่งโล่งที่โล่ง
เออเห็นไง
อืม
อืม
เห็นไง
บัดนี้เด้อ
เออเออโชคดี
เอ้ยหมดโอ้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 
โดยโดย
เลยยี่ตึกเนี่ย
โอ้เลย
นี่นะไก่ซ้อมปูมันสี่สิบห้าสิบหลัง
เอ้ยแว่นมื้อนี้เจ้าบ่ได้ไปทางไหนติ
บ่
บ่ได้ไปเนาะมีแต่เอาหลานอยู่เรือนเนาะ
บ่ อืม
อ๋อ
ในมังเลย
โดยโดยโดย
มันเหม็นแบบมีบอกเม็ดนั่นเด้
เบิ่งนี่ถ้าว่าพ่อเฒ่ามาแล้วบอกพ่อเฒ่าโทรหาเฮาได้นะ
เออเออ
เออโดย
แล้วอันเฮามีหยังแล้วเฮาหาสิโทรหาพ่อเฒ่าตืมนะ
อืมโดยโดย
อืม
เพราะว่าอันสิให้เพิ่น เบิ่งให้เฮาน่ะว่าสิตั้งเรือนให้เจ้านี่
โดย
เบิ่งให้เพราะว่าเพิ่นน่าจะรู้ดีเนาะ
นะเจ้า
อันผู้นั้นนี่เป็นน้องชายของแม่เฒ่านี่ติ
แม่นละ
อืม
มันเอ้ย
อ๋อฮะ
อันนี้มันเอ้ยพระเท่า
ผู้นี้แม่นเอื้อยพ่อเฒ่าอันแม่นน้องชาย
อืม
อืม
อ๋อ
มันเอ้ย
โดยโดย ป้าแม่เฒ่าจิกขนมแล้วจิกจังนั้น
มันมีเขี้ยวนี่
พูดเลยนะไอ้ไทย
<laughs> เบิ่งเอาจิกให้เบิ่ง โอ
เอ็นมันดิแกะ
้ แม่เฒ่า
แล้วไม่เห็นกินนกนั่ง
จันนี้โอ้ นี่
บ้าน
นี่
เลย
<laughs> เอาไฟ
ออกแล้วแยกออกก็เป็นเตี้ยวสุเต็มหรอ
โอ้เพิ่นเจ็บมือ
อ๋อจริง
เจ็บอันนั้นน้อง
เจ็บมือ
<laughs>
ตีอตาตังโซมาเล่มตำนะ
มียามีหยังมาลูกมาเจ็บทางนี้
ยา
อืม
บ่บ่มีโอ้ยาเป็นเจ็บมันหยัง
มี
แล้วก็
เจ็บอันนั้นนั่น
ละมาอีกูฮอลซีเลยอี
เจ็บกระดูกอะหรือเจ็บเส้นอะ
เจ็บเส้นเนาะ
จ้า
เส้น
ว่าเจ็บ
เจ็บเส้นน่าจะเป็นยาคันเส้นเนาะ
เจ็บเส้น
อืม
ยาคันเส้นถ้าบ่ได้เอามาเอาบ่แม่นบ่ได้เอามาบ่ได้ซื้อไว้ <laughs>
กันซ้ำเนาะ
เจ้าเฮ็ดมันหยังคือว่าเจ็บมือ
ว่าเสียดยังอยู่ตามอยู่ก็เจ็บ
เฮ็ดยังมามาตั้งเจ็บ
มันเจ็บไม้เจ็บละ
ตามคนเฒ่าเนาะ
อืม
อืม
<laughs> ตามภาษาคนเฒ่าคนแก่ <laughs>
เป็นคนลูกปองบ่มา
อืม
เมื่อนุพง
เออ
เอล
เอาบ่ซั่นน่ะเอ้ยแว่นเฮาสิไปหาในบ้านก่อน
เลย
ไปถามเพิ่น อ่าเรื่องการจี้แปลงเรือนให้เจ้านี่แหละในบ้านเพิ่นอยู่ไสก็เรือนในบ้านน่ะ
เลย แน่อยู่ลุม
บ่ต่างหมดจะยาวกัน หมอจักก็งดมา
กูงด
มันก็งดเนาะ
เออ อืม ไปอยู่หน้าเขาไอ้มัน
บ่อยู่
อืม
ไปไส
ไปเชื่อนไปให้
พูนไปให้
โอ้ย
ไปห้อง
ผู้
สไปให้
เนาะ
ผู้ฮ้อง
เหรอ
ไปให้บ้อง
ผู้หยังได้ซั่นน่ะ
เอ็มรถโน่ล
อืม
ผู้ฮ้องผู้หยังเด้
เลยแยะแยะ
บ่ว่าผู้ฮ้องเด้ มีสามคนแม่นน่ะ
โอ้ยมันใกล้หันแล้วไปก็ไปตามรถนั่นแหละ
ห้องห้องก็ไปหมด
ไปหมดอ่ะ
อืม
ไปหมดแล้ว
เฮือนเฮือนอยู่บ่ใด
พ้นอยู่ห้องกัน
พูนไปเอื้องหุ่นไปห้องกัน
บ่ว่าเฮือนเพิ่นอยู่บ่ใดก็ทางของการเพิ่น
ห้องกัน
อืมห้องกัน
อืม
เฮาสิไปหาครอบครัวเพิ่นแล้วก็สิเอาเบอร์เพิ่นไว้
เลือด
อืม หมดตาเออตาขาหมดตา
เยอะ
เนอะ
ชื่อเพิ่นชื่อหยังเกาะในบ้านน่ะ
ล่า
ชื่อล่า
อืม
อ๋อ
มาล่านมุมนี่มาล่านมุมมา พร
ชื่อล่า
ชาวพร
ชื่อพรเด้
อืม
แล้วอีกผู้หนึงเด้
ทูนผมจะแก่ มามีมามุอยู่นั่น
บ่อยู่อ่ะ
อืม
ไปเชื่อนไป
ไปโซนไป พุทธเขา
เอา ว่าเห็นอะไรเนาะ เฮาอยากร่วมเพิ่นเรื่องอันที่ตั้งเฮือนนี่ให้อันเอื้อยแวนนี่นะ
โดย
มีคนอยู่นี่ในบ้านก็มีไปไปจะเศร้าเศร้า
เนาะ ยามนี้ยามเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ
แต่
ยำฮุดเขา
ยามหูดข้าวเด้อ
เข้าเกี่ยวเข้า
อืม เอาเฮาสิไปโลไปโลเบิ่งไปถามเบอร์เพิ่นเบิ่งกันนะ
ไปทำ
เออสิโทรโทรหาเพิ่นพร้อม
โดย
ในบ้าน
ไปแวนกลับก่อนเด้อ แล้วเบิ่งโทรถามในบ้านเป็นแนวใดแล้วเฮาสิเข้ามาแปลงให้เจ้านะ
โดย
แปลงเฮือนให้เจ้านี่แหละ
สุขดี
เจ้าเจ้า ไม้ก็ยังดีอยู่เนาะไม้เสา ไม้ตัวนี้ก็ยังดี เฮาก็แปลงให้มันซื่อขึ้นแล้วก็ เอาไม้เหลี่ยมใส่ก็น่าจะได้
อืมจะหลับ
ที่ต่ออีก
โอเค พ่อแม่พี่น้องเอ้ยกา ตอนนี้เนาะเฮาก็ นี่แหละเฮาว่าสิแปลงอันหลังคาของน้ำเด้เนาะ เพราะว่าหลังคาของน้ำก็ อ่าปวดเพหมดแล้วนี่ แต่ว่าฝามันนี่ยังโอเคอยู่ เป็นฝาไม้เนาะนี่ เฮาน่าจะแปลงหลังคานี่ สำหรับเพื่อนก็น่าจะเปลี่ยนหลังคาเลยแหละเปลี่ยนหลังคาแล้วก็เอาฝาไม้ใส่ เนาะ บ่เห็นเด็กน้อยมาเด็กน้อยไปโรงเรียนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เด็กน้อยมาแจกขนมเนาะม่วน เดี๋ยวเราจะเข้าไป อ่า สอบถามเบิ่ง เอาเบอร์ในบ้านเนาะแล้วก็ล้มล้มเพิ่นไว้เพราะว่า อ่าช่วงนี้เพิ่นอาจจะไปไฮ่ไปหยังนี่แหละ บ่มีไผอยู่เรือนเนาะ สะอ่อนหัวสีไข่เนาะ โอ้บ่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเพิ่น หัวใดเนาะ โอเค พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สำหรับ ในคลิปนี้เนาะเฮาก็ มาแจ้งให้ทางอ่าเอื้อยแวนเพิ่นรับทราบเนาะว่าเฮาจะมาแปลงเฮือนให้เพิ่นคืนใหม่ให้มันดีกว่าเก่าเนาะก็ มาครั้งนี้เฮาก็เอาผ้าห่มที่ทางผู้ใหญ่ใจบุญนั้นส่งเงินมาให้เฮาซื้อเพื่อว่าไปแจกให้กับอ่า ครอบครัวที่ทุกข์ยากเนาะแต่ว่าเราก็ยังบ่ทันได้ไปเทื่อเพิ่นซื้อไปหลายอยู่เนาะแต่ว่าเราได้มาทางนี้เราก็เลยจับมาให้ทางเอื้อยแวนอ่าผืนหนึ่งเนาะก็ต้องขอขอบมกขอบใจขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแรงอยู่ดีมีสุขร่ำรวยสุขภาพร่ำรวยเงินทองเนาะบ่ว่าท่านจะเฮ็ดสิ่งใดกระทำสิ่งใดอยู่ในณตอนนี้ก็ขอให้ประสบพบพ้อแต่ผลสำเร็จทุกประการเนาะนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแบมือก็ขอให้ได้เงินล้านเนาะสาธุโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ไสก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่สบายดี